ไปติดตามการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทส รุ่นที่ 14 ถึง 16 กันค่ะ นายวิบูลย์แววบัณฑิตผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยคณะทำงานลงพื้นที่ติดตามดูแลและช่วยเหลือนักเรียนผู้รับทุนการศึกษาพระราชทานมูลนิธิทุนการศึกษาพระราชทานสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่กำลังศึกษาอยู่ในจังหวัดมหาสารคามจำนวน 6 รายคือนายทรงกรดพรหมจักรนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 16 โรงเรียนเชียงยืนพิทยาคมนางสาวณัฐพรอิ่มเอิบนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 15 โรงเรียนสารคามพิทยาคม
และยังมีนางสาวณัฐนันท์กงชยานักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 16 โรงเรียนโกสุมวิทยาสรรค์นางสาวศรีสุดาโสภิตวงศ์นักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 15 โรงเรียนบรบือ นายสุทวียืนสุขนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 14 โรงเรียนวาปีปทุมและนางสาวทิติชยาลุนแดงนักเรียนทุนการศึกษาพระราชทานมทสรุ่นที่ 14 โรงเรียนวาปีปทุม ซึ่งการลงพื้นที่เยี่ยมนักเรียนทุนนะครับในวันนี้เพื่อเป็นการให้กำลังใจและติดตามผลการเรียนตรวจเยี่ยมความเป็นอยู่รวมทั้งปัญหาด้านการเรียนความต้องการจะศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นนอกจากนี้นะครับยังได้นำสิ่งของเครื่องอุปโภคบริโภคไปมอบให้แก่นักเรียนทุนด้วยทั้งนี้นักเรียนและครอบครัวผู้รับทุนต่างสำนึกและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยนักเรียนที่ได้รับทุนดังกล่าวจะตั้งใจในการศึกษาเล่าเรียนใฝ่ศึกษาหาความรู้เพื่อเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป